สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะทำการแนะนำเจ้าตัวแท่นชาร์จตัวนี้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ครับผมที่ผมใช้งานอยู่ ซึ่งสืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวเจ้าเครื่องเจียร์ไร้สายตัวนี้ไป และมีผู้ชมสนใจเป็นจำนวนมากครับผมว่าเจ้าเครื่องชาร์จตัวนี้ประสิทธิภาพมันเป็นยังไง การใช้งานมันดีมากน้อยแค่ไหนครับผม แล้วก็เจ้าตัวแบตที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะ ดีมากน้อยยังไง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยฮะ แท่นชาร์จ DC 18 RC ครับผม ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปก็ประมาณสัก1ฝ่ามือได้ เราสามารถที่จะไปแขวนกับผนัง และเวลาชาร์จเราก็ทำการเสียบแบตลงไป มันก็จะทำการชาร์จแล้วตัวนี้จะเป็นตัว ป้องกันขั้วแบต ส่วนด้านหลังก็จะมีช่องระบายอากาศเวลาเราเสียบทิ้งไว้นานๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเครื่องมันจะร้อนหรือว่าแท่นตัวนี้มันจะร้อนเลย เพราะว่ามันมีการระบายอากาศได้ดี แล้วก็ตัว Input ที่เขาใช้เนี่ยก็คือจะเป็น 100 ถึง 240 โวลต์ก็คือไฟบ้านของเราเนี่ยฮะ ส่วน Output ที่ออกมาเนี่ยก็คือ 18/14.14 โวลต์ 3 แอมป์ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะชาร์จแบต 18 โวลต์กับ 14 โวลต์เนี่ยได้ด้วยเครื่องชาร์จตัวนี้ ขนาด 3 แอมป์ครับผม เวลาชาร์จเนี่ยเต็มกำลังก็จะอยู่ที่ 3 แอมป์ ซึ่งเหมาะกับเจ้าแบตตัวนี้ฮะ เพราะว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นตัวลิเธียมไอออน 18 โวลต์ครับผม 5 แอมป์จะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ 2 ชั่วโมง หรือว่าถ้าใครใช้เจ้าตัวแบตตัวนี้ น้อยกว่านี้ แต่ผมไม่แนะนำว่าให้ต่ำกว่า 2 แอมป์ 3 แอมป์เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องเนี่ยเดินกำลังได้ไม่เต็มที่เจ้าเครื่องตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว ใช้ประมาณสัก 4 แอมป์ขึ้นไปฮะ มันจะทำให้เราใช้งานกับเครื่องเนี่ยเต็มประสิทธิภาพครับผม นั่นแหละฮะ การใช้งานก็แค่เสียบปลั๊กเข้าไปฮะ ก็จะแสดงสถานะแล้วว่า 0.0 โวลต์ 0.0 แอมป์ฮะ แล้วก็จะมีไฟสีเขียวนี้กระพริบ นั่นหมายความว่า ได้ทำการเสียบปลั๊กกับเครื่อง ชาร์จตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเวลาเราใช้งานเนี่ยเวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยเขาจะแจ้งสถานะ ถ้าไฟแดงติด ไฟเขียวไม่ติดนั่นหมายความว่าน้อยกว่า 80% คือความจุแบตที่มีอยู่ใน ตัวเนี้ยที่เราทำการชาร์จเนี่ยมันน้อยกว่า 80% ครับผม หรือว่าถ้า แดงติดและเขียวติดเนี่ย นั่นคือมากกว่า 80% แต่ถ้ากรณี สีแดงดับไปแล้ว แล้วสีเขียวติดขึ้นมา ไม่ได้กระพริบตัวนี้ครับผม เจ้าแบตตัวเนี้ยมันก็จะเต็มเราก็สามารถที่นำไปใช้งานได้ เจ้าเครื่องนี้มันดีอย่างตรงที่ว่า เวลามันชาร์จเต็มแล้วเนี่ยมันจะตัดอยู่ในสถานะ แดงดับเขียวติดครับผมแต่ถ้าในเมื่อ มีแดงกระพริบและเขียวกระพริบเนี่ย นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันเสื่อมสภาพแล้วเราต้องทำการเปลี่ยน ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถแจ้งสถานะต่างๆได้ ครับผม และตัวนี้เนี่ยสามารถเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงได้พวกที่เป็นแจ็ค USB ไฟออก 5 โวลต์ครับผมส่วนการใช้งานเนี่ยเราก็แค่เสียบตัวนี้เข้าไป ซึ่งตัวนี้แบตเหลืออยู่แค่ขีดเดียว แล้วผมทำการเสียบและชาร์จทิ้งไว้แล้วเรากลับมาดูกันอีกครั้งครับผม เราก็แค่ทำการคว่ำลงไปครับผมแล้วก็เสียบลงไป ก็จะมีเสียงเตือนและทำการชาร์จตอนนี้เครื่องแสดงว่า 16.1 โวลต์ครับผม ชาร์จอยู่ที่ 3 แอมป์ครับ ก็จะมีระดับแบตขึ้น โชว์ว่า 1% ครับผมตอนนี้คือสถานะคือ แดงติดเขียวดับก็หมายความว่าตัวแบตเนี่ยน้อยกว่า 80% ครับผมตอนนี้เราก็ทิ้งไว้รอให้เจ้าตัวเนี้ย ครบ 100% นั่นเรากลับมาดูกันอีกครั้งครับผม
นี่ครับสังเกตไฟสถานะขึ้นสีแดงกับสีเขียวติดพร้อมกันนั่นหมายความว่ามีเปอร์เซ็นต์จำนวนแบตเนี่ยอยู่ มากกว่า 80% ครับผม ตอนนี้คือ 86% ฮะ สภาพแบตก็อุ่นๆครับไม่ถึงกับร้อน และตัวเครื่องก็ แทบไม่มีความร้อนเลย
หลังจากที่ชาร์จเต็มก็จะได้ 100% 20 โวลต์ 0 แอมป์ครับก็คือไม่มีการไหลของกระแส ไฟสีเขียวติดสีแดงดับนี่ฮะ นั่นหมายความว่า 100% นี่เราก็ดึงออกก็เสร็จละ เจ้าตัวแบตตัวนี้ก็ เต็มครับผมเดี๋ยวนี้เรามาดูเจ้าตัวแบตตัวนี้กัน ส่วนแบตเตอรี่ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ย มีขนาด 18 โวลต์ครับผม 5 แอมป์ ตัวนี้ จะเป็น ลิเธียมไอออนฮะ โมเดลคือ BL1850 ซึ่งแบตตัวนี้สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแบตเตอรี่ที่เป็นยี่ห้อดังๆตามท้องตลาดได้เลยฮะ เป็นตัวกด เป็นขาเสียบครับผม สามารถ test แบตได้ นั่นแหละฮะซึ่งการรีวิวครั้งนี้มันจะธรรมดาเกินไปถ้าเราไม่แกะดูข้างในครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มไขกันเลย ข้างในก็ประกอบไปด้วยตัววงจรชาร์จฮะ ใช้แบต ขนาด 18650 ครับผม จำนวน 10 ก้อนด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นตัว test ไฟ ว่าแบตตัวนี้เต็มหรือเปล่า ซึ่งวงจรตัวนี้เป็นวงจรเกี่ยวกับควบคุมอุณหภูมิด้วย ถ้าเผื่อมีอุณหภูมิที่มากเกินไปเนี่ย เกินกว่า 100 องศา ซึ่งตัวนี้เขาจะเขียนไว้ เกินกว่า 100 องศา ก็จะทำการตัดเพื่อไม่ให้ชาร์จ เป็นการป้องกันการแบตระเบิดได้ด้วยครับผม นี่เลยฮะ คือข้อดี ของวงจรตัวนี้ ซึ่งอะไหล่พวกนี้เราหาซื้อแยกได้ต่างหากเลย เอามาทำการประกอบใช้งานเองก็ได้ เราไม่ต้องซื้อยกเซตแบบนี้เลย โอเค ด้านในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟดูว่า จ่ายออกมา เท่ากับ 18 โวลต์ตามที่ nameplate นี้เขาเขียนไว้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้โห ได้ออกมา 20.68 โวลต์ครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ ตัวนี้ ส่วนข้อดีที่ผมมองเห็นเนี่ยคือตัวเนี้ยมันสามารถ แยกชิ้นส่วนนะ แล้วก็ทำการพวก เชื่อมจุด แผงวงจรนี้ก็มีขายต่างหาก คือเอาง่ายๆเราสามารถเปลี่ยนอะไรแล้วก็ทำเองได้โดยที่ไม่ต้องไปจ้างช่างครับผม นั่นแหละ ตัวแบตก็จะมีประมาณนี้ ไหนๆก็แกะตัวนี้ละ เดี๋ยวผมจะทำการแกะดูด้านในเจ้าเครื่องตัวนี้กัน ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าไม่แนะนำนะครับว่าจะให้ทำการแกะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดประกัน แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าด้านในมันมีอะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มไขกันเลยดีกว่า
On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you
โอ้โห สุดยอด ด้านในก็ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นวงจรไม่ซับซ้อน เราสามารถที่จะซ่อมเองได้ ถ้าทำเป็นนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว connector จะมีสายแพรต่อเข้ามาที่วงจรตัวนี้ เป็นตัว เกี่ยวกับเรื่องการตรวจจับเรื่องความร้อน อุณหภูมิไม่ได้อะไรเงี้ย เครื่องมันก็ทำการตัดแล้วก็ไม่ชาร์จ การทำงานก็ตัวนี้จะเป็นสายแพรเกี่ยวกับเรื่องหน้าจอฮะ แสดงผลตัวนี้ ไฟ AC ผ่านเข้ามาตัว ตัว bridge rectifier ตัวนี้ผ่านกรองกระแสเข้ามา แล้วก็จะมีตัวพวกน่าจะเป็น MOSFET ฮะแล้วก็ทำการแปลงไฟ ผ่านเข้ามาเป็น AC เป็น DC ครับผม ผ่านฟิวส์ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ เป็นช่องต่อ USB ก็ถือว่าโอเคฮะ วงจรด้านในไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ถ้ามันพังหรือว่ามีการช็อตหรือว่ามันเสียหายเราสามารถที่จะ แกะมาแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ซ่อมเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อน โอเคฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิมก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว แต่คลิปนี้ผมหวังว่า คนขายคงไม่น่าจะดูคลิปนี้เพราะว่าดูแล้วประกันผมคงหมดแล้วเพราะผมแกะออกมาสักขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อคนดู แล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าเราทำพังเนี่ยก็ภูมิใจครับผมที่เราทำพังด้วยตัวเอง คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ
You're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.